สวัสดีค่ะลูกน้ำจาก Tourwow นะคะ วันนี้ลูกน้ำจะมาขออนุญาตแนะนำโปรแกรมทัวร์เวียดนามกลางดานังฮอยอันนะคะ
วันที่ 1 เดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ 12:30 น.สายการบินเวียดเจ็ตถึงสนามบินดานังถึงเวลาประมาณ 17:30 น.เวลาท้องถิ่น วันที่ 2 ลุยเที่ยวกันแบบจุกๆ ฟินๆ เต็มวันไปเลย เจ้าแม่กวนอิมวัดหลิงอึง วัดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองดานัง ที่มีองค์เจ้าแม่กวนอิมและเทพองค์ต่างๆ ให้สักการะขอพรกันแบบปังๆ ร้านสามสมบัติ ขึ้นกระเช้าสู่บานาฮิล หมู่บ้านฝรั่งเศสสไตล์ยุโรป สะพานมือ ชมวิวสวยๆ พร้อมจุดถ่ายรูปสุดฮิตบานาฮิล Charming Show ชมโชว์สุดอลังการเต็มไปด้วยแสงสีเสียงแบบจุกๆ สะพานมังกรที่มีความยาวกว่า 666 เมตร ชมความสวยงามของมังกรทองตัวยักษ์ที่อยู่กลางสะพาน คล้องกุญแจคู่รักที่สะพานแห่งความรักดานัง ให้รักยืนยาวตลอดไป วันที่ 3 แวะเที่ยวให้จุใจก่อนกลับไทย ร้านหยก แวะช็อปหยกเวียดนาม ที่ทั้งสวยและราคาไม่แพงอีกด้วย หมู่บ้านเรือกระด้ง พร้อมนั่งเรือกระด้งที่ใครๆก็ต้องมา แวะช็อปจุใจที่ตลาดฮาน ทั้งของกิน ของใช้มีให้เลือกเยอะมากๆ เดินทางกลับประเทศไทย จากสนามบินดานังสู่ประเทศไทยเวลาประมาณ 19:50 น.ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับโปรแกรมที่ได้รับชมกันไปเบื้องต้น ถ้าสนใจสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ
และไปสัมผัสประสบการณ์สุดประทับใจ พร้อมเติมความสุขแบบเต็มๆไปพร้อมกับเรา ได้เที่ยวชัวร์กับทัวร์ว้าว